ได้เวลาของคลินิกสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ พบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีค่ะ ท่านเป็นรองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์ อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท 26 นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ของคลินิกค่ะ 022586751 มาติดตามวันนี้ได้เลยนะคะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ติดตามกันต่อไปนะคะ เรื่องของการอุปการะหมาแมวนะคะ คุณหมอ
ครับ <coughs> ก็เราพูดถึงมา3รอบแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือวันแรกครั้งแรกเนี่ยก็คือเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่จะเลี้ยง
อืม ค่ะ
นะครับ อันที่สองก็คือ ไปดูซิจะไปทำความเข้าใจกับ แม่หมา
อืม
ที่เลี้ยงลูกอ่อนอยู่
ค่ะ
นะครับ หรือว่าโอเคไปดู แมวโอเคจับได้ไหม
อืม
นะครับลองเอาอาหารให้แม่แมวกินนะครับ เพื่อทำความรู้จักเราจะได้หยิบลูกเขาออกมาได้
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็โอเคมีการพูดถึงว่าส่วนใหญ่แมวหรือหมาเนี่ยที่มันอยู่กับแม่เนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ค่อยป่วย
อืม
นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยป่วยเพราะฉะนั้นเอามาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือควรจะเอาไปให้หมอเขาดู นะครับ ไปถ่ายไปญาตินะครับ ถ้าถึงเวลาฉีดวัคซีนได้ก็ฉีดเลยนะครับแล้วก็เอามาใส่กรงไว้ให้เรียบร้อยดูอาการเขาอะไรต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดมีการป่วยเกิดขึ้นก็รีบเอากลับไปให้หมอก็ดู
อืม
นะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ย
ค่ะ
หมอจะพูดถึงว่า ไปช่วยแมวป่วยที่อยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าโอเคแม่แมวหลายตัวหรือแม่สุนัขหลายตัวมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่งเป็นสัตว์ครั้งแรกแล้วถูกผสมแล้วก็มีลูกเลย
อืมค่ะ
นะครับพวกนี้เนี่ยมันเลี้ยงลูกไม่เป็น
อา
นะครับ มันก็จะออกไปหาอาหารกว่าจะกลับบ้านกลับมาเลี้ยงลูกเนี่ย บางทีลูกมันก็ เรียกว่าไม่มีนมจะกิน
อืม
นะครับ แล้วก็โอเคหรือว่าลูกแมวเนี่ยที่หมอเจอเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดเนี่ยเกิดกับลูกแมวเยอะเลย
อืม
นะครับ ก็คือโอเคมันก็ดูดกันไปดูดกันมา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เวลาที่ลูกแมวมันดูดนมเนี่ยนะครับ หรือลูกหมาด้วยแหละ มันก็จะมีลักษณะของการเอาเท้าหน้าเนี่ยไปจับที่เต้านมแม่นะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อไม่ให้ตัวมันขยับ แล้วมันก็จะดูดนมแม่
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่พอแม่ไม่อยู่เนี่ยมันดูดกันเอง
อ้าวเหรอคะ
นะครับ มันก็เอาขาเนี่ยไปเกี่ยวลูกตากันเลย
โอ้โฮ
นะไปเกี่ยวลูกตา
อ้าว ค่ะ
นะครับตาบางตัวตาก็ถลนออกมาเลยนะครับ
อื
ก็อาจจะต้องควักทิ้งเลย
ม ค่ะ
นะครับนะส่วนบางตัวเนี่ยเกี่ยวถูกแต่ตายังไม่ถึงกับเสียนะครับ ก็ต้องมานั่งรักษากันเพื่อให้มันหายนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็ประมาณ7วัน
อืมอาจจะติดเชื้อ ค่ะ อืม
นะครับ อาการต่างๆก็จะดีขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็รวมทั้งเห็บเหาไรหมัดที่ติดมากับไอ้ตัวลูกแมวที่หรือลูกหมาที่เราจะช่วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มซึ่ง ค่อนข้างที่จะ คือมันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่แต่ว่า
อืม
หมอส่วนใหญ่เท่าที่ คุยกับพรรคพวกคุยกับหมอด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรักษาให้กลุ่มตรงนี้เนี่ย เรียกว่า ไม่เรียกค่าใช้จ่ายยกเว้นโอเคมีค่ายาเช่นน้ำยาล้างตายาป้ายตาหรืออะไรเนี่ย
อ๋อ อืมๆค่ะ
นะครับก็ต้องซื้อเอาไปแล้วก็สอนวิธีเลี้ยง
อาค่ะ
นะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย กลุ่มคนที่ไปช่วยมาแบบนี้เนี่ย เขาคิดว่าเอามาทิ้งไว้กับหมอ
อืม <chuckles>
นะครับทิ้งไว้กับหมอนะครับแล้วเมื่อกี้จะเอากลับนะครับมันก็จะมีกลุ่มคนแบบนี้
ค่ะ อา
นะครับหรือว่าโอเคช่วยมาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วหมอก็สอน นะครับหมอก็สอนให้ทำเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ทำไม่ยอมทำ
ค่ะ
นะครับแล้วบอกว่าจะปล่อยจะทิ้งไว้ให้กับหมอเดี๋ย
<chuckles>
วหายแล้ว
ค่ะ
มารับกลับ
อื
นะครับถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยมันก็หมอก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่
ม ค่ะ
นะครับเพราะยาต้องใช้
อืม
คนงานหรืออะไรต่างๆที่ต้องช่วยดูแลเลี้ยงนะครับกรงทำความสะอาดหรืออะไรต่างๆพวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโอเคเมื่อช่วยมาแบบนี้แล้วเนี่ยหมอก็สอนอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ดู นะครับล้างตายังไงป้อนยายังไงนะครับเอานมไปเนี่ยเราจะป้อนมันยังไง
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ต้องทำถ้าเราสามารถทำเองได้เนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะไม่เยอะ
อืม
นะครับก็คือมีแต่ค่าของนะครับก็คือ
อื ม
นมสักหนึ่งกระป๋อง
ค่ะ
น้ำยาล้างตาหนึ่งขวดยาป้ายตาหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วหมอก็อาจจะนัดวันโอเคฉีดยาให้
ค่ะ
เว้นวันเอามาฉีดซ้ำ
อืม
นะครับอาจจะมียาให้ไป2 ขวด
อืม
นะครับนะโอเคนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นถ้าในกรณีหลายกรณีที่เจอเนี่ยนะครับคือแบบนี้
อืม ค่ะ
นะครับตาถลนนะครับ
อ๋อ เออน่ากลัว
นะครับ แล้วก็ตาบวมหมดเลยนะครับหรือลูกสุนัขก็เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ที่ตาเนี่ยแปะ
อืม
ปิดตาไปเลย
อืม
นะครับหมอก็อาจจะช่วยล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดออกให้ป้ายยา
ค่ะ
ป้ายอะไรให้ฉีดยานะครับแล้วก็โอเค
อืม
คนที่ช่วยมาต้องเอา
อืม
ช่วยกลับไปดูแลด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะจริงๆแล้วการไปช่วยหยิบมาเฉยๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันง่ายเอามาให้หมอ
อืม <chuckles>
แต่ว่า ในเรื่องของการดูแลเนี่ย
ค่ะ
มันมีค่าใช้จ่ายอยู่
อืม
นะครับอันนั้นก็ไปทิ้งให้หมอเขาไม่ได้นะครับอันนั้นหมอก็ฝากไว้
อืม ค่ะ
นะครับดูแลถ้าเรา หมอเขาแนะนำ
อืม
นะครับแล้วเราดูแลได้ถูกต้องเนี่ยนะครับก็ประมาณ7 วันนะครับอาการทุกอย่างดีขึ้นนะครับโอเคเราก็สามารถเลี้ยงดูเขาต่อไปนะครับจนกระทั่ง
ค่ะ อืม อื ม
มันเติบโต ฉีดวัคซีนอะไรต่อมีอะไรมันก็เติบโตเหมือนกับแมวหรือสุนัขธรรมดาทั่วไป
อืม
นะครับมันก็สุขภาพมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับก็คงจะต้องฝากไว้ นะครับ
อืม
อย่าไปมองว่าโอเคเอามาแล้วก็ทิ้งไว้กับหมอหมอดูแลเสร็จเดี๋ยวค่อยเอากลับบ้านนะครับค่าใช้จ่ายสูงนะครับ
ค่ะ อา คนไทยใจดีค่ะคุณหมอนะคะเวลาเห็นหมาแมวเนี่ยนะคะตามท้องถนนเนี่ยก็อยากจะอุปการะนะคะแต่บางคนเนี่ยอุปการะได้ไม่ตลอด อันเนี้ยเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงก่อนที่เราจะตัดสินใจจะอุปการะเนี่ยเราคนเลี้ยงเองเนี่ยต้องมีความพร้อมด้านไหนบ้างคะคุณหมอ
จริงๆแล้วเนี่ย ความรักเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะ คือเราจะมองเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์ก่อน
อืม
นะครับ
ค่ะ
กลุ่มคนที่ช่วยเนี่ยก็คงไม่พ้นหมอ
อืม
นะครับ
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือพวกกลุ่มมูลนิธิ
อืม
นะครับมูลนิธิต่างๆเนี่ยที่ช่วยเหลือสัตว์มาแล้วโอเคก็อาจจะได้รับเงินบริจาคมาแล้วก็โอเค ถ้ามีเงินเพียงพอเนี่ยนะครับเขาก็จ้างคนจ้างอะไรซื้อกงซื้ออะไรแล้ว
ค่ะ อื
มาช่วยกันดูแลได้
มอืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโอเคถ้าช่วยตัวเดียว นะครับ
ค่ะ
ก็พยายามอย่างที่หมอบอกพยายาม ดูแลด้วยตัวเองให้ได้
อืม
นะครับนะหมอก็สอนเราก็ต้องทำให้ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงกลุ่มนี้เนี่ยคือกลุ่มปัญหาใหญ่ นะ
อืม
หมอเคยช่วยสุนัขหลายตัว นะครับมีคนช่วยมาสมัยก่อนเลย
ค่ะ
นะครับมันเป็น โรคพยาธิหัวใจนะครับสมัยก่อนยังไม่มียาควบคุมไอ้พยาธิหัวใจ
อืม ค่ะ
นะครับเอามาถึงหมอก็บอกว่าโอเคต้องใช้เวลาในการรักษานะ
อืม
แต่จริงๆแล้วมีฐานะดีนะ
ค่ะเหรอคะ
<laughs> เจ้าของคือเขาอุตส่าห์ช่วยมา
ค่ะ
นะโอเคหมอก็ช่วยอยู่กับหมอ15วัน
อืม
นะครับรักษาจนกระทั่งเราฉีดยาฆ่าพยาธิหัวใจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับพอบอกค่าใช้จ่าย
อืม
ซึ่งหมอก็รู้ว่าเป็นกรณีของสุนัขจรจัดที่ช่วยมา
อืม
นะครับพอบอกค่าใช้จ่ายปั๊บเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกเขาขอจ่ายครึ่งเดียว
อ้าวแล้วอีกครึ่งหนึ่งใครจะจ่ายคะคุณหมอ
<laughs> นะเขาก็หมอก็อธิบายให้เขาฟังบอกว่า
อา
คุณทำแบบนี้ไม่ได้
อืม
นะครับแล้วก็
ค่ะ
อย่างสมมติว่าโอเค1 เดือนเนี่ยมีอาทิตย์ละหนึ่งมีอาทิตย์หนึ่งเนี่ย มาให้หมอช่วยเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
อาทิตย์ละ1ตัว
ค่ะ
นะครับเท่ากับหมอช่วย2ตัวนะแต่ว่าคนที่ช่วยมาช่วยคนละครึ่งตัว
เออ ค่ะคุณหมอก็รับไปเต็มๆอืม
<laughs> แล้วหมอ ก็หมอก็ต้องรับผิดชอบเต็มๆซึ่ง
ค่ะ
มันทำอย่างนั้นไม่ได้ไง
ไม่ได้อืมๆค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นภาระด้วยนะครับก็คือโอเคต้องมานั่งดูแลเขาให้เขาเติบโตขึ้นมาอีก
อืม ค่ะ
นะครับ ถึงจุดนั้นเนี่ย สมัยนั้นหมอจำได้เลยหมอตัดใจบอกโอเค
อืม
ครึ่งเดียวก็ครึ่งเดียวคุณเอาหมากลับไปเพราะไม่นั้น
อืม
มันจะกลายเป็นภาระของหมอหมอเป็นคลินิกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราไม่สามารถเลี้ยงสุนัขเยอะแยะอยู่ในคลินิกได้
ใช่
นะครับก็ต้องตัดใจให้เขาเอากลับไป
เหรอคะ
นะครับ
<chuckles>
นะเพราะฉะนั้นนั่นเป็นงานใหญ่พอสมควรนะครับว่าโอเคไม่ใช่
ค่ะ
ช่วยมาแล้วทุกอย่างทิ้งไว้กับหมอ
อืม
นะครับมันง่าย
ค่ะ
ช่วยมา
อืม
บางคนเขาคิดว่าไปช่วยแค่นั้นแล้วได้บุญจริงๆแล้ว <laughs> ต้องดูกันว่าตกลงใครได้บุญ
นั่นนะคะคุณหมอเจอแบบนี้บ่อยไหมคะเคสแบบเนี้ยที่แบบว่าเอามาให้คุณหมอรักษาแล้วก็มาแบบแชร์กันคนละครึ่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยค่ะ
โอ้เจอบ่อยมาก
อ๋อเหรอคะ
นะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับ
อืม
อาทิตย์ละ1ตัว
เหรอคะ
ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยแต่ว่าหมอต้องตัดใจโอเคคุณเอากลับไปเพราะเราไม่สามารถรับภาระมันจนกระทั่งเลี้ยงมันไปเรื่อยๆได้เพราะว่าโอเคเป็นห้องแถว
อืม อืม อื
นะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้เป็นคลินิกใหญ่
มๆค่ะ
นะครับก็ต้องให้เขาเอากลับไป
แต่แปลกค่ะว่าทำไมเขาคิดแบบนั้นไม่เข้าใจแนวความคิดเขา
นะครับ
หรือว่าเขาคิดว่าคนที่เป็นสัตวแพทย์เนี่ยจะต้องรักหมาแมว อย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณหมอ
อาจจะเป็นอย่างนั้นว่าโอเคมองว่ามันเป็นวิชาชีพที่ต้องรักษานะจริงๆแล้ว
เออ เออ ค่ะ
หมอก็คงไม่แตกต่างกันนะว่าในคนเองเนี่ยเท่าที่หมอรับรู้เนี่ยนะครับก็คืออย่างโรงพยาบาลของรัฐหรือโรงพยาบาลมหาลัยหลายแห่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ มีแม่เด็กไปคลอดลูก
อืม
แล้วก็ทิ้งลูกไว้ที่โรงพยาบาลเลย
อืม
นะครับทางโรงพยาบาลก็ต้องเลี้ยงดูเอาไว้นะครับเป็นแผนกเลยนะเท่าที่หมอเคยได้รับรู้มา
ค่ะ จะปล่อยทิ้งก็ไม่ได้อืมๆค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องเลี้ยงเด็กแล้วจนกระทั่งโอเคอาจจะมีหน่วยราชการหรือว่าบ้านสงเคราะห์เด็กอะไรต่างๆเนี่ยมารับเด็กพวกนี้ไปดูแลต่อ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของการศึกษามีเรื่องของการดูแลการพัฒนาการของเด็ก
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เด็กก็ต้องเรียนหนังสือและเด็กจะต้องเติบโตไปในสังคม
งั้นจะทิ้งก็ไม่ได้นะคะ
นะครับเนี่ย นะครับนั่นแต่ว่าอันนั้นเนี่ยจะมีรัฐกับจะมีพวกสถานสงเคราะห์เนี่ยเอาไปดูแลต่อ
อืม อืม
นะครับแต่สุนัขเนี่ยมันทำยากนะครับ
ค่ะ อืมได้ค่ะงั้นมาที่คำถามเลยนะคะคุณหมอคุณวลีค่ะถามมาว่าสุนัขที่ชอบเลียเท้าเป็นเพราะอะไรคืออยู่ดีๆก็เลียเท้าค่ะทั้งๆที่ไม่เคยเลียมาก่อนนะคะอันเนี้ยเข้าข่ายเป็นเพราะว่าหมามันเบื่อหรือว่ามันเป็นโรคคะคุณหมอคะ
คือมันมี มันโดยทฤษฎีมันมีสองเรื่อง
อ๋อ
เรื่องหนึ่งก็คือเราไม่มีอะไรให้เขาเล่น
อื
หรือว่าเราไม่ได้เล่นกับเขา
ม อืมๆ
นะครับเพราะฉะนั้นมันขาดความอบอุ่นมันก็เลยคล้ายๆกับสุขภาพจิตมันก็เลียเล่นของมัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าอาการตรงนี้เนี่ยหมอเจอในลูกหมา
อ๋อ
นะครับลูกหมาอายุประมาณสัก3
ค่ะ
เดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปล่อยให้อยู่ตัวเดียว
อื
นะครับแล้วก็มันก็เริ่มเลียแล้วมันแทะจนเล็บ
ม
นิ้วหลุดเลย
นิ้วหลุดเลยเหรอคะ
มันแทะกันจนนิ้วหลุดเลยนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
เจ้าของเอามาหมอก็โอเคเนื้อ
อืม
ไอ้นิ้วที่มันหลุดแล้วมันยังมีเอ็นห้อยอยู่แล้วก็ ง่ายๆเลย
ค่ะ
คือตัดตรงเอ็นปั๊บไอ้กระดูกนิ้วก็หลุดออกไปเลย
อื้อฮือ
นะครับแล้วก็รักษาแผลเปิดให้มันปิดเข้าไปแต่ว่าก็แนะนำเจ้าของบอก
อืม
โอเคคุณต้องเลี้ยงให้ใกล้ชิดนะต้องเล่นกับเขาอย่าปล่อยให้มันอยู่ตัวเดียวนานเกินไป
อืม อืม
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วหมอถึงแนะนำเป็นประจำว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นลูกหมาอาจต้องใช้เวลาเยอะหน่อย
ค่ะ
นะครับก็คือเราไปทำงานกลับมาบ้าน
อืม
นะครับก็เล่นกับเขานะครับให้ขนมให้อะไรนะครับแล้วก็โอเคให้เขาเดินรอบๆนะครับหรือเช้าก่อนออกไปทำงานอุ้มเขาหน่อยคุยกับเขา
อืม อืม <chuckles>
นะครับถ้าเป็นหมาโต
ค่ะ
หมอยังมองว่าเช้ามาก็ จับหัวจับอะไรคุยกับมันนิดนึงเอาอาหารให้เขากิน
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับเย็นกลับมาก็เหมือนกันนะครับเอาอาหารให้กินอุ้มเขา
อืม
ลูบตัวลูบอะไรเขาก็จะไม่เหงามาก นะครับมีเวลาก็พาเขาไปเดิน
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้คือปัญหาเรื่องสุขภาพจิต
อืม
นะครับกับอีกปัญหาหนึ่งก็คือภูมิแพ้
ค่ะ อ๋อมันคันใช่ไหมคะ
นะครับอาจจะมีเห็บหมัดหรือกัดอยู่ตรงไอ้ระหว่างนิ้วเขาอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพอเห็น หมาเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้ปั๊บหรือแมวก็เหมือนกันดู
ค่ะ
เปิดดูซิว่าง่ามนิ้วเขาเนี่ย มีหมัดมีเห็บอยู่ติดอยู่หรือเปล่านะครับก็ละ
อืม อืม
ก็เอาออกนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยหมอแนะนำว่าเอาเท้าเขาไปจุ่มน้ำนะครับแล้วก็ใช้แปรงสีฟันเก่าๆแล้วกัน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะมันนุ่มๆนะครับค่อยๆแปรง ให้ขน ให้อะไรที่มันติดอยู่ที่ง่ามเท้าเนี่ยออกให้หมดเลย
อืมค่ะ
นะครับ นะแล้วก็ซับล้างให้สะอาดแล้วก็ซับแห้งเอายานะครับทาให้เขาหน่อยนึง
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะยาเบทาดีนอะไรพวกนี้ทาให้เขา
อ๋อ
นะครับแล้วก็ซับแล้วก็โอเคแล้วก็คอยดูแลระวังหน่อย นะครับ
อืม
ถ้าทำสัก3 วันแล้วมันอาการมันยังไม่หายเนี่ยนะครับก็ควรจะเอาไปให้หมอเขาดู
ค่ะ อืม
นะครับ
ได้ค่ะนะคะถัดมาคุณคาร่าค่ะถามมาว่าแมวก่อนหน้านี้มีอาการมันไม่ถ่ายนะคุณหมอไปหาคุณหมอเมื่อวานช่วงเช้าคุณหมอเขาเอาอึออกให้นะคะลักษณะมันจะเป็น อึค่อนข้างแข็งอะคุณหมอนะตอนเย็นของเมื่อวานเนี่ยก็เอากลับมาให้เขากินอาหารเปียกค่ะแล้วก็ได้กินยาระบายทีนี้สังเกตดูมันฉี่ปกตินะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่อึค่ะคุณหมอ เช้าวันนี้ก็ให้กินอาหารเปียก นะคะแล้วก็ให้กินยาระบายตามคุณหมอสั่งแต่ว่าเช้าวันนี้มันก็ยังไม่อึอยู่ดีค่ะคุณหมอเขาบอกว่า เขากินอาหารเปียกหมดซองเลยนะคะมีลักษณะไม่ได้เบื่ออาหารค่ะแต่ทีเนี้ยไม่รู้ว่าลักษณะแบบเนี้ยนะคะน้องเขาควรจะอึได้ภายในวันนี้หรือไม่คะคุณหมอ
จริงๆถ้าเขากินได้เนี่ยนะครับ2 วันต้องอึ
อืม อืมนี่กินยาระบายด้วยนะคะ
ถ้าเขากินได้ปกติ จริงๆแล้วหมอแนะนำว่า ยาระบาย ที่หมอเขาใช้เนี่ยอาจเป็นยาระบายที่ใช้ในคน
อ๋อเอาเหรอคะใช้ได้ค่ะ
นะครับ หมอแนะนำว่าไปซื้อ ยา มันเป็น กัน เขาเรียกว่าอะไรนะยากลุ่มที่ ระวังเรื่องขนไปเกาะอยู่ที่ลำไส้เพราะว่า
อื ม
พวกหมาหรือแมวมันจะเลียตัวเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ยาตัวนี้เนี่ยมันเป็นน้ำมัน
อืม
นะครับน้ำมันที่ไม่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วมันก็ทำอร่อย
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นแมวเนี่ยมันก็ให้ทีนึงเนี่ยประมาณสัก2
อ๋อ
ข้อนิ้วชี้
อืม
นะครับแช่เย็นไว้นิดนึงแล้วมันก็พอบีบออกมามันจะเหมือนยาสีฟันเลย
ค่ะ
นะครับแล้วมันอร่อยป้ายเข้าปากเลยแต่ถ้าหมาโตนะครับอาจจะต้องให้1
อ๋อ ค่ะ อืม
ช้อนชาถึง1 ช้อนโต๊ะเราก็ดู
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้กินทุกวัน
อืม
นะครับจนกระทั่งมันถ่ายออก
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้จะง่าย
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ถ้าไปหมอบางหมอหลายแห่งนะครับ
อืม
เขาใช้วิธีล้วงก้น
อืมน่ะอันนี้ก็ล้วง
นะครับ
ค่ะ
<laughs> ล้วงก้นเนี่ยหมอเองหมอไม่รู้หมอไม่ล้วงเพราะว่า
อ๋อ
มันจะทำให้ไอ้ตรงรูก้นเนี่ยมันไอ้กล้ามเนื้อมันเกิดปัญหาขึ้นมานะครับเพราะว่าเราคิดดูเองว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
รูก้นแมวมันเล็กนิดเดียวอะ
นั่นน่ะสิ
แล้วเอานิ้วชี้ล้วงเข้าไปแล้วเอาอุจจาระออกมาเนี่ย
ค่ะ อื มๆ
นะครับเรื่องใหญ่เลยนะครับแล้วมันทำให้ผนังลำไส้ตรงบริเวณก้นเนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มมีแผลมันก็ไม่อยากจะถ่ายเพราะมันจะถ่ายแล้วมันก็เจ็บก้น
อืม อืมอืมจริง
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่เทคนิคของหมอแต่ละคน
<chuckles>
นะครับ
ค่ะ
โดยส่วนตัวหมอเวลาถ้ามีปัญหาแบบนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ มาเนี่ยนะมีสิ่งที่หมอต้องทำเนี่ยก็คือหมอจะให้น้ำเกลือช่วยเขาเพราะว่ามันดื่มน้ำน้อยเกินไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้ไอ้ยาที่ใช้ในแมวที่บอกว่าป้องกันขนติด
อืม
นะครับป้ายเข้าไปในปากเขานะครับซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
จำนวนเนี่ยแล้วแต่ว่ามันเป็นหมาใหญ่หรือหมาเล็ก
อืม
นะครับหรือแมวนะครับก็เราก็จะให้
ค่ะ
แล้วก็รอนะครับประมาณสัก2
อ๋อ
วันหรือไม่นั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาเป็นนมที่เป็นนมวัว
ค่ะ
นะครับกล่องแดงกล่องวัวแดง
อืม
นะครับให้กินเยอะๆถ้ามันยอมกิน
ค่ะ
นะครับเพราะว่า แมวเนี่ย เวลาโตแล้วมันจะย่อยแลคโตสได้ไม่ดี
อืม
นะครับพอกินแลคโตสเข้าไปปั๊บเนี่ย มันจะทำให้ ท้องเสีย
อืม
นะครับพอกินเข้าไปปั๊บมันเกิดอาการ มวนท้องนิดหน่อยแล้วก็โอเคพอมันถ่ายแล้วเห็นเละปั๊บเนี่ยเราหยุดนมเลย
ค่ะ อ๋ออาโอเค
เราหยุดนม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไอ้ยาที่ป้องกันก้อนขนอะไรต่างๆก็ต้องป้ายเขาไว้ทุกวัน
ค่ะ
นะครับแล้วโอเคพอเขาถ่ายได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กลับมานะครับจริงๆกลับมาเนี่ยกลับมากินอาหารใหม่เนี่ยก็คือใช้อาหารเม็ด
อืม อืม
อย่าไปใช้อาหารเปียก เพราะอาหารเปียกกากใยมันน้อยเกินไปมันเลยทำให้มันขี้ไม่ออกนะครับ
อืม อืมแต่อันนี้ทางคุณคาร่าบอกว่าปกติให้อาหารเปียกมันก็เลยทำให้ถ่ายยากหน่อยเหรอคะคุณหมอ ไม่ค่อยมีกากอืม
ใช่เพราะว่าอาหารเปียกมันไม่ค่อยมีมันเขาไม่ได้ใส่กากใยลงไป
อ๋ออา
นะครับแต่ถ้าอาหารแห้งมันจะใส่กากใยมันจะป้องกันเรื่องของการถ่ายไม่ออกอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
อืม
ปัญหาของสุนัขตัวนี้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
กินน้ำน้อยเกินไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีการว่าโอเคจะเอาไว้ตรงไหนนะครับมีน้ำให้เขาตลอดเวลาหรือเปล่านะครับต้องจัดการกับตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณพรพันธ์ถามมาว่าอย่างแมวที่ถ่ายเป็นประจำอะค่ะคุณหมอจะมีปัญหาเรื่องก้อนขนในลำไส้ได้ไหมคะถ้ามันถ่ายทุกวันเนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเขาถ่ายทุกวันเนี่ยนะครับ
อืม
เราจะให้ไอ้กลุ่มยาแก้ก้อนขนตรงนี้เนี่ยเฉลี่ยแล้วอาทิตย์ละครั้งหนึ่ง
ก็ควรต้องให้อยู่ดีเหรอคะ
ต้องให้เพราะไม่ว่าขนสั้นหรือขนยาวแต่ถ้าขนยาวเนี่ยควรจะให้อาทิตย์ละ2
อา
ครั้ง
อืม
นะครับแต่ถ้ามันถ่ายไม่ออกจริงๆก็ต้องให้ทุกวันจนกระทั่งมันถ่ายออกมานะครับ
อืมทำไมต้องให้ด้วยคะคุณหมอทั้งๆที่มันถ่ายทุกวันได้เนี่ย
เพราะแมวมาเลียขน
หรือว่ากลัวออกไม่หมด
นะครับเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ขนมันจะเกาะกันเป็นก้อน
อื
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการป้องกันมันไว้เลยนะครับเพราะเวลาที่ขนเกาะกันเป็นก้อนเนี่ยนะครับเพราะ
ม ค่ะ อืม
บางทีมันไม่ได้ ขนมันเข้าไปอยู่ในกระเพาะเนี่ยบางทีมันเป็นเส้นๆ
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็อาจจะทิ่มตรงผนังกระเพาะไว้ นะครับซึ่งมันก็ขนมันอ่อนอ่ะมันทิ่มมันก็ไม่เจ็บปวดแต่ถ้าวันไหนมันกินอาหารเข้าไปปั๊บเนี่ยแล้วก็โอเคก้อนขนมันเยอะเนี่ยนะครับมันไม่ผ่านออกไปที่ลำไส้
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้แมวเกิดหรือสุนัขเกิดอาการอาเจียนที่บอกว่าอาเจียนแล้วไปกินหญ้ากินอะไร
ค่ะ
นะครับก็คือปัญหาเรื่องก้อนขนนี่แหละทำให้สุนัขหรือแมวอาเจียน
อืม
พออาเจียนเสร็จมันก็ไปพยายามไปกินหญ้าเพื่อทำให้เกิดการอาเจียนเอาก้อนขนออกมาให้หมด
อืมค่ะนะคะขออีกคำถามหนึ่งนะคะก่อนหมดเวลาค่ะคุณวุฒิค่ะถามมาว่าบอกว่าแมวที่เลี้ยงไว้เนี่ยพยายามที่จะเค้นอะไรออกจากคอเนี่ยค่ะคุณหมอเหมือนเวลามันจะอ้วกเนี่ยลิ้นมันออกมาจุกที่ปากนะคะไปหาคุณหมอมาแล้ว2วันนะคะเขาบอกวันแรกคุณหมอบอกว่าคออักเสบค่ะนะคะแล้วก็วันที่2ไปใหม่เพราะมันยังไม่หายนะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นที่ต่อมน้ำเหลืองค่ะนะคะคุณหมอเขาคลำตรงบริเวณคอดูแล้วรู้สึกว่ามันโตนะคะเขาฉีดยามา2เข็มค่ะแล้วก็แมวเนี่ยกลับมาบ้านแล้วมีอาการซึมนะคะคุณหมอแล้วก็เหมือนจะอ้วกเหมือนเดิมนะคะทีนี้เนี่ยตอนนี้แมวยังกินอาหารได้ปกติแต่ดูเหมือนว่ากินน้อยกว่าเดิมนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าที่คุณหมอเขาบอกว่าคออักเสบหรือแม้กระทั่งที่บอกว่าต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยมันใช่อาการนี้หรือเปล่าคะคุณหมอคะ
นะครับ อ๋อมันเป็นไปได้ทั้งหมดเลย
อ๋อโอเค
นะก็คือแมวตัวนี้เนี่ยก็คือพอมันป่วยปั๊บเนี่ย
ค่ะ
มันเจ็บคอ
อืม
นะครับแต่ว่าการระดับของการป่วยเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นที่คอ
ค่ะ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นโอเคอาจจะเอาอาหารเปียกให้เขากินแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นส่วนตัวหมอเองเนี่ยหมอต้องให้น้ำเกลือช่วย
อืม
นะครับเพื่อให้ในระบบของร่างกายเขาเนี่ย
ค่ะ
มันมีน้ำหล่อเลี้ยงที่หมอบอกว่าโอเคไอ้แมวที่ป่วยเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งมันจะไม่ยอมกินน้ำ
อืม
นะครับหรือกินน้ำน้อยเพราะมันมีไข้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอาการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่บอกว่ามีอาการเหมือนอาเจียน
อืมใช่ค่ะ
นะครับหรือมีอะไรที่ติดคออยู่
เออมันจุกที่คอใช่ไหม
นะครับสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยก็คือ แมวตัวนี้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า
อุ้ย อ้าวเหรอคะ
นะเพราะว่ามันเป็นอาการหนึ่งของเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าเพราะว่าแมวที่มีอาการเหมือนอะไรติดคอปั๊บเนี่ยเราจะดูก่อนเลยว่า
อื ม อืม ค่ะ
อาการผิดปกติไหมลิ้นมันแข็งไหม
อืม ค่ะ
นะครับนะแล้วโอเคหมอต้องทำงานกันอย่างระวัง
อืม
ก็คือต้องช่วยกันจับให้นิ่งแล้วเปิดคอเขาดู
อืม
นะครับเปิดปากแล้วดูซิว่าคอเขาเป็นยังไง
อืม
นะครับหมอก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาตรวจแบบที่หมอทำหรือเปล่านะมันก็แล้วแต่ที่
อืมอืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลิ้นมันมีลักษณะ ช้ำ
อืม
นะครับแล้วก็โอเคในคอเนี่ยมีการแดงเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ต้องระวังเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าถ้าแมวตัวนี้ไม่ได้ฉีดวัคซีนมาก่อนนะครั้บ
ค่ะ โอ อ่ะงั้นกลับไปตรวจใหม่ดีกว่านะคะเอาให้แน่ใจก่อนนะคะถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าต้องกลับไปตรวจใหม่ด้วยอืมได้ค่ะ
ต้องระวังเลย ครับ อาจจะต้องให้น้ำเกลือช่วยแล้วตอนนี้นะครับ
ค่ะนะคะ
แล้วเพราะโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย มันหิวมันอยากจะกินนะแต่มันกลืนไม่ลง
อ๋อ อืมอืมอืม ค่ะ
นะครับ
อ๋อ อาจจะเจ็บที่คอด้วย
เจ็บที่คอ
อา
คือโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ค่ะ
เวลาที่เขาเป็นเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อตรงคอเนี่ยมันเกิดเหมือนตะคริว
ค่ะ
มันอยากกินน้ำเนี่ยแต่กลืนไม่ลง
อืม
มันพยายามเอาเพราะฉะนั้นเวลาที่มันกินน้ำเนี่ยมันจะกินน้ำในลักษณะเหมือนลิ้นชัก
อืม ค่ะ อืม
ขึ้นชักลง
ค่ะ
นะครับงอตรงปลายลิ้นนิดนึงแล้วก็ชักขึ้นชักลง
อืม
แต่ถ้าเป็นแมวปกติปั๊บเนี่ย แมวมัน ตรงปลายลิ้นเนี่ยนะครับลักษณะมันจะเหมือนกับอ่อนแล้วก็ตวัดน้ำเข้าปากตวัดน้ำเข้าปาก
อืม ค่ะ
แต่ถ้าโรคพิษสุนัขบ้าลิ้นมันจะชักขึ้นชักลง
ได้ค่ะ อืม
นะครับและตรงปลายลิ้นงอขึ้น
อืม
นะครับไม่อ่อนตัวลงไปตวัดน้ำขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะนะคะเวลาหมดอีกแล้วค่ะคุณหมอคะ <chuckles> นะคะเดี๋ยวค่อยต่อสัปดาห์หน้านะคะแหมวันนี้เวลาหมดเร็วเหลือเกินนะคะยังไงเดี๋ยวคงเป็นหัวข้ออาจจะเป็นหัวข้อนี้ก็ได้หรือว่าหัวข้อใหม่ก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะเบรกก่อนค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวต่อกันสัปดาห์หน้าค่ะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง
การให้